สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมผักเสี้ยนที่บ้านนะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะผักเสี้ยน ผักเสี้ยนก็จะมีหลายชนิดนะคะ แต่ที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้มีดอกสีขาวๆนะคะ เป็นกระจุกด้านบนแบบนี้ เราเรียกว่าผักเสี้ยนพื้นบ้านนะคะ ที่เรานำยอดเขามาทำส้มผัก หรือเราเรียกว่าส้มผักเสี้ยนนะคะ หรือกิมจิอีสานนะคะ เอาไว้รับประทานกับน้ำพริก แจ่วป่นนะคะ ปลาร้าบอง ส้มตำ ลาบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็มีสรรพคุณอร่อยนะคะ กินมันจะเปรี้ยวๆเนาะ วิธีทำก็ง่ายๆ คนอีสานรู้ดีนะคะ คั้นส้มผักเสี้ยนนะคะ ซึ่งจะเวลาเราทำเราก็จะเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆเนาะ มาคั้นกับเกลือ จน จนไอ้ตัวเขียวๆเหม็นๆนี่มันออกไปแล้วเราก็เอาไปปรุงรสเนาะ ใส่น้ำซาวข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกรรมวิธีของการดองผักนะคะ ให้มีการแปรรูปให้มีรสชาติ แล้วก็นำมาทานกับน้ำพริกป่นเนาะ ซึ่งผักเสี้ยนเนี่ยจริงๆเขาเป็นพืชที่แบบเกิดขึ้น บางทีเกิดขึ้นเองนะคะ สมัยก่อนก็ตามบ้านเรือนของพวกเราเนี่ยจะมีเกิดขึ้นเยอะๆเลย ซึ่งผักเสี้ยนเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะใบเขาเนี่ยค่ะจะเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ มันจะมีบางชนิดก็จะเป็นดอกสีม่วงๆเนาะ อันนั้นเราเรียกว่าผักเสี้ยนผี ซึ่งตรงนั้นนะคะทานไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันมีสรรพคุณทางยา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรนะคะ แต่ว่าที่รู้ๆถ้าเป็นผักเสี้ยนสีขาวๆแบบนี้ ที่บ้านจะนำมารับประทานเนาะ เอามาทำเป็นส้มผัก แล้วก็ทานนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆนะคะ เขาก็จะมีเอกลักษณ์ความอร่อยเฉพาะในตัวเขาเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีสรรพคุณทางยาเนาะ ผักเสี้ยนเป็นผักที่ขึ้นทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะ โดยเฉพาะหลังบ้านเราเนี่ยบางทีไม่ได้ปลูกมาเองเลยค่ะ นำมาดองอย่างที่บอกเนาะ เวลาที่เขามีดอกอย่างเงี้ยค่ะ ยอดๆตรงเนี้ย เขาก็จะแก่ พอแก่แล้วก็จะมีฝักเป็นยาวๆนะคะ พอมันแก่แล้วเนี่ยค่ะ ฝักที่เพื่อนๆเห็น พอแก่แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะแห้ง แล้วก็จะมีเมล็ดเล็กๆดำๆอยู่ข้างในเต็มไปหมด เวลาร่วงที่พื้นก็กระจายเต็มพื้นค่ะ อันนี้ก็คุณยายเขาเอามาโรยๆๆนะคะ ก็เต็มพื้นไปหมดเลย เวลาที่มันเกิดขึ้นเยอะๆ เราก็เด็ดเฉพาะยอดเนี่ย แล้วเอาไปทำผักดอง ส้มผักเสี้ยนนะคะ นี่เลย เวลาปลูกนะคะ เม็ดร่วงก็จะเต็มไปหมด มันเป็นอาหารพื้นบ้านของคนอีสานค่ะ ที่ ชอบทำแล้วก็ทานกัน แต่ตอนนี้ ก็น่าจะรู้จักกัน นะคะ เพราะว่าคนอีสานก็กระจายอยู่ทั่วเนาะ แล้วก็นำผักชนิดนี้ไปดอง ไปทาน ผักเสี้ยนเขามีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ คือลำต้นช่วยขับลมนะคะ อาการปวดท้องท้องเสีย มีไข้ไขข้ออักเสบ เมล็ดก็จะช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง เลือดออกตามไรฟัน ขับเสมหะในคอ ขับปัสสาวะนะคะ หรือบางทีปัสสาวะมีสีขุ่น ปัสสาวะกระปิดกระปอยอย่างเงี้ย ดอกก็จะช่วยรักษาโรคพยาธินะคะ มีฤทธิ์เป็นยาฆ่าเชื้อโรคด้วย เขาว่างั้นนะคะ รากก็จะช่วยรักษาโรคมือเท้าชา ทำให้สตรีที่ไม่อยู่ไฟและมีร่างกายที่ผอมแห้งแรงน้อยเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพดีขึ้น ใบช่วยรักษาอาการปวดหัวและปวดตามข้อ นะคะ ก็คือจริงๆเขามีสรรพคุณในตัวเขาแหละนะคะ ก็ทาน ดังนั้นเวลาที่เราทานโดยปกติเราก็ไม่ได้ทานสดๆ เรามักจะเอาไปดอง เอาไปทำส้มผักกัน นะคะ นี่เวลามีดอกก็จะเป็นอย่างนี้ เวลามีดอกก็ไม่ต้องไปตัดทิ้งเนาะ ปล่อยให้เขาแก่ๆเนี่ย เมล็ดแก่ๆพวกเนี้ยสามารถเอาไปทำพันธุ์แล้วก็โรยนะคะ เป็นแปลง เด็ดยอดทานนะคะ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ไปทำยาอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าด้วยสรรพคุณของเขา เขาก็เป็นยาในตัวเองอยู่แล้ว เนาะ มีความอร่อยค่ะ เผื่อบางคนอยากเห็นต้นเป็นๆนะ บางคนไม่เคยเห็นเลย เคยแต่เคยเจอแต่ที่เขาเอาไปดองแล้วเนาะ มันก็จะเป็นสีแบบเขียวซีดๆเหลืองๆหน่อย เพราะว่านั้นคือผ่านการ คั้นเนาะ คั้นเอาความเหม็นเขียวออก แล้วก็ ไปดองกับเกลืออะไรเงี้ยค่ะ ก็กรรมวิธีการดองผัก ส่วนมากเราเห็นแบบนั้น บางคนไม่เคยเห็นเป็นต้นนะคะ แต่ก็นำมาฝากเพื่อนๆค่ะ หากใครอยากปลูกนะคะ ก็ นะ ไปมีเมล็ดพันธุ์ขายตามเพจต่างๆก็มีนะคะ เวลาเขาขึ้นแล้วก็เม็ดร่วงก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆ นะคะ ก็ฝากไว้เป็นผักอีกต้นหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ